นี่ผมทำปกติแล้วผมไม่ต้องอะไรก็ได้
แม็ก กู ช่วยมึงได้ปะวะ กูขอช่วยมึงได้ปะ
เฮ้ยมันจะดีเหรอวะ แต่ถ้ามึงอยากจะช่วยอ่ะกูยอมมึงก็ได้เว้ย ไหนๆก็ไหนๆละกูไม่ไหวแล้วจริงๆวะ เชี่ย ถีบกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูว่ามึงต้องฝันอะไรเหี้ยอีกแล้วแน่เลย
เออเออเออกูขอโทษ เอองั้นกูไปอาบน้ำก่อนนะเออมึงวันนี้ปัดฉิมด้วยเดี๋ยวไปสายเอองั้นกูรีบไปอาบน้ำก่อนนะเออ
อะไรของมันวะ เอาจะได้เข้าห้องน้ำไหมมึงวันนี้